แรกเขายืมตังไปเพื่อเผยแพร่อะไรนะคะ เพื่อเผยแพร่สื่อมวลชน เป็นเหมือนสถานีวิทยุอะค่ะ ก็ช่วยทำไปเรื่อยๆ ก็โอนตลอด12,000 50,000 60,000โอนไปตลอด จนเขาก็มีเอาตู้เซฟมาเป็นหลักประกันเขาบอกว่าเงินเป็นเงินยูโร เงินยูโรเนี่ยเป็นของ ลูกศิษย์ที่เป็นชาวต่างชาติ ซึ่งได้เสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็เขาไม่สามารถจะเอาไปแลกได้ แต่เอามาไว้เพื่อพี่สาว ให้พี่สาวรอเอกสารที่เขาจะทำให้เนี่ยค่ะ ให้เดี๋ยวได้พาไปแลกก็เหมือนกับประมาณ ยืมไป2 ล้าน ก็เดี๋ยวก็จะให้เลยนะ10 ล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่า มี
ดีใจด้วย เอกสารเพียบ เป็นกระดาษ A4 นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ
เราออกมาก่อนดีกว่า ให้จะได้รู้ว่ามันคืออะไร
ครับถือว่ามีตังอยู่
อ่ะ โอเค มันคือซองเปล่านะ
มีกันกระแทกด้านในนะฮะ
นี่แหละ อันเล็กก็คืออันนี้ เอาตะอันเล็ก
ครับโอเค
อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้หมดนะคะ ว่าข้างในมันมีตังอยู่10 ล้านหรือเปล่า ตอนแล้ว ถ้าตั้งแต่ทีแรกเลย อ่ะ โอเค อ่ะ เปิดดู
นี่นะครับ เป็นกระดาษ A4 Double A
ก็ตั้งแต่2-3 ปีที่แล้วค่ะ ก็พระเขาได้มายืมเงินจริงๆเป็นของพี่สาวเป็นพี่สาวพี่แต่ว่าพี่รับมอบอำนาจมาทำแทนค่ะ ก็ยืมมาโดยตลอดค่ะ แล้วก็ จน มีนาปีนี้ค่ะ ก็ได้เอาเป็นตู้เซฟเป็นตู้เล็กๆ มาบอกว่าเป็นเงินยูโรอยู่ด้านในประมาณ4 ล้านบาท แล้วก็ยืมจำนวนตอนนั้นก็ประมาณ 4-5 แสน โดยวันหลังก็เอาตู้ใหญ่มาให้ก็บอกว่ามีอยู่ประมาณ10 10 14 15 ล้านเนี่ยค่ะ เอามาไว้แล้วก็ยืมไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เราต้องการเงินคืนนะคะพระก็ ไม่ให้เปิดตู้เซฟก็บ่ายเบี่ยงเรามาโดยตลอด ว่า
ทำไมทำไมเราถึงมั่นใจว่าในตู้เซฟมีเงิน
อันนี้พี่สาวคือเขารู้จักพระองค์เนี้ยมาเป็น30 ปีแล้วค่ะเขาก็เลยเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง แต่ถ้าซึ่งโดยส่วนตัวพี่ยังไม่เชื่อ <laughs> แต่ว่าพี่สาวเชื่อค่ะ ก็เลยให้ไปโดยความศรัทธาโดยเขาอยู่กันมานานแล้วค่ะ เพราะว่าที่บ้านอ่ะแม่จะเป็นแม่ชีแล้วก็เคยเหมือนกับเคยอยู่กับพระองค์เนี้ยมาตลอดอะค่ะเพราะเขาเป็นเจ้าอาวาสวัดตอน54ค่ะแล้วก็อยู่กันมาตลอดคือทำบุญอะไรด้วยกันเขา ครั้งแรกเขายืมตังไปเพื่อเผยแพร่อะไรนะคะ เพื่อเผยแพร่สื่อมวลชน เป็นเหมือนสถานีวิทยุค่ะ ก็ช่วยทำไปเรื่อยๆ ก็โอนตลอด12,000 50,000 60,000โอนไปตลอด จนเขาก็มีเอาตู้เซฟมาเป็นหลักประกันเขาบอกว่าเงินเป็นเงินยูโรเงินยูโรเนี่ยเป็นของ ลูกศิษย์ที่เป็นชาวต่างชาติ ซึ่งได้เสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็เขาไม่สามารถจะเอาไปแลกได้ แต่เอามาไว้เพื่อพี่สาว ให้พี่สาวรอเอกสารที่เขาจะทำให้เนี่ยค่ะ ให้เดี๋ยวได้พาไปแลกก็เหมือนกับประมาณ ยืมไป2 ล้านก็เดี๋ยวก็จะให้เลยนะ10 ล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันก็ นานมากแล้วค่ะตอนนี้ จนมันเราเดือดร้อนจริงๆแล้วค่ะ เราก็เลยมาพึ่ง
เมื่อคืนลองผ่าเซฟแล้วเปิดมาเจออะไร
ใช่ ก็เมื่อคืนลองผ่าเซฟนะคะ ตัดสินใจผ่าเซฟก็เจอแต่เป็นกระดาษ A4 ค่ะ แล้วก็เป็นซองสีน้ำตาลสองสามซองค่ะ
ในซองมีอะไรบ้างคะ
ไม่มีเงิน ในซองก็มีเป็นอะไรนะคะเขาเรียกที่ว่ามัน
bubble ครับใสๆตัวบีบอะแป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 ะแค่นั้นเอง
อ่า <laughs> ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ในซองก็
บอกว่า
นี่ยังไง
พระรูปนี้เคยมีพฤติกรรมแบบนี้กับคนอื่นมาก่อน
ที่พี่เคยถามที่ทางญาติเขาก็มีค่ะ แต่ว่ามีในญาติประมาณ2-3 แสน2-3 หมื่นอะไรอย่างนี้เขาก็ไม่ได้มาแจ้งกันค่ะ แต่ที่พี่สาวให้ไปหลักล้านเนี่ยก็เพราะว่าความเชื่อใจด้วย แล้วก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งคือ อยากจะได้เงิน
ท่านมีเป็นเคยเป็นอดีตเจ้าอาวาสอ่ะเป็นที่น่าเชื่อถืออยู่แล้วอะครับ
เซฟมาอยู่กับเรานี่นานไหมฮะ
ยอมให้
ตู้เซฟ
ประมาณน่าจะ2 เดือนได้แล้วค่ะ2-3 เดือนตู้เซฟเพราะว่ามันมีการเอาตู้เซฟเล็กมาไว้ก่อนแล้วก็เป็นเอามาเปลี่ยนเป็นตู้เซฟใหญ่
อะไรทำให้ตัดสินใจแบบเปิดดูเมื่อคืน
คือบ่ายเบี่ยงมาหลายครั้งแล้วค่ะเป็นประมาณที่คุยกันนะคะเป็นไม่ใช่10 ครั้งนะคะเป็น100 ครั้งแล้วมั้งที่คุยแล้วก็เดี๋ยวพี่อยากจะดูรหัสขอรหัสตู้เซฟเพื่อดูว่ามันเป็นเงินจริงไหมจะได้มีกำลังใจให้ยืมต่อ
เมื่อวานขอเขาบอกว่าอะไรรถจะโดนยึดแล้วไม่มีตังค์แล้ว
ใช่ ใช่เมื่อวาน
บอกเขาแล้วเขาว่าไง
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะเสร็จแล้วใช่ค่ะ
บ่ายเบี่ยง
คือแปลว่าก็ยังสามารถติดต่อเขาได้อยู่ตลอด
ติดต่อได้ค่ะ แต่ถ้าเหมือนโทรวิดีโอคอลเขาจะไม่ค่อยรับเขาจะโทรเบอร์อย่างเดียว
หลังจากที่เราได้เปิดเซฟพบว่าเป็นกระดาษ A4 เนี่ยฮะเราได้โทรประสานเขาไหมว่ามันเป็นแบบนี้
ไม่ค่ะพี่โทรหาน้อง กับหมอปลาเลยค่ะเพราะว่าพี่คิดว่าน่า จะช่วย
ตอนนี้คือทางพระรูปนี้ยังไม่รู้
ใช่ค่ะยังไม่รู้
ว่าตู้เซฟเนี่ยเปิดแล้ว
ใช่ค่ะเพราะเรื่องเพิ่งเกิดมาเมื่อคืนพี่ก็เลยขับกันมาเลย
นะครับ
พี่สาวได้ไปแจ้งความไหมคะ
อ่าไม่ได้แจ้งค่ะ
ขอเรียนถามตรงๆได้ไหมคะคุณพี่ค่ะช่วงนี้มีประเด็นปมชู้สาวมาเกี่ยวข้องไหมคะ
ไม่มีนะคะใช่ค่ะแต่ว่ามีพระจะพูดแบบประมาณเรียกว่าน้องนู่นนี่นั่นค่ะแต่ทางเราไม่ค่ะ ใช่ค่ะทางเราไม่ได้เล่นด้วยค่ะ แต่ถ้าในไลน์จะมีพระก็แบบน้อง อะไรเนี่ยค่ะมันจะมี
ตอนนี้เขาอยู่ที่วัดไหนพอจะทราบ
เขาอยู่บ้านค่ะเขาไม่ได้อยู่ที่วัด
แต่ยังแต่งกายเป็นพระอยู่
ยังแต่งใส่ชุดผ้าเหลืองผ้าห่มผ้าจีวรอยู่จ้ะ อยู่อำเภอไชยาค่ะ
ไม่แต่ว่าอย่างเมื่อคืนล่าสุดก็มีการส่งคลิปว่ากำลังดำเนินการเรื่องเงินอยู่นะ
ใช่ค่ะส่ง
เดี๋ยวหลักฐานเนี้ย อ่า
มาใน TikTok เฉยๆอะค่ะว่าเขากำลังทำงานอยู่แล้วก็มีเงินไทยนะคะที่ตั้งอยู่บนที่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันแต่มันเป็น TikTok น่าจะเป็น TikTok เก่าแล้วมันไม่ได้เป็นแบบอัดวิดีโอเป็น TikTok เฉยๆค่ะใช่ค่ะ มันน่าจะหลอกอีกนะที่ว่า
คือต่อไปเรื่อยๆครับในระหว่างที่ทวงถามเนี่ยจะขอผ่านู่นผ่านี่ก็มีการส่งเอกสารเนี่ยให้มาเป็นปึ้งเลย เอกสารเนี่ยมีการอ้างชื่อว่าเป็นอดีตตำรวจเซ็นมามี เขาเรียกว่าเป็นลูกศิษย์อีกคนนึงเซ็นมานะครับแล้วก็เอกสารประมาณ100 แผ่นได้อะก็บอกว่าให้เซ็นหมดเนี่ย แต่ไม่มีชื่อของพระรูปนี้เลยนะเซ็นเสร็จแล้วถึงจะเอาเงินออกได้ก็ดึงเวลาไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ดึงเวลาไปเรื่อยๆ
ล่าสุด
ล่าสุดวัน น่าจะวันที่13 เมษารวมไป75,000ค่ะณวันนั้นแล้วก็ใช่ค่ะแล้วก็เราไม่มีให้มากกว่าค่ะที่ว่าทางเราก็ไม่ได้มีให้แล้ว
ยอดเงินนี่คือ2 ล้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
2 ล้านทั้งหมดเลยตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะตั้งแต่แรกค่ะ
ถ้าเราโอนนี่รวมๆระยะเวลาประมาณกี่ปี
ถ้าตั้งแต่แรกโอนเลยก็60ค่ะแต่ว่าที่หนักเลยหนักก็ตั้งแต่วันที่11มีนาค่ะ11มีนา65ค่ะแล้วก็จนถึง น่าจะสิ้นสุดในความรู้สึกที่13 14 เมษาเนี่ยค่ะคือน่าจะสิ้นสุดแล้ว ก็คือในบรรดา 11 มีนาจนถึง13 เมษาคือโอนทุกวันนะคะเนาะโอนทุกวันโอนคือเช้าเที่ยงเย็นดึกแหละกลางดึกก็โอนนะ โทรมากลางดึกเนี่ยอาตมาจะโดนจับนะนู่นนี่นั่นนายไม่ให้อาตมาไปไหนเลยต้องเอาตังค์มานะ เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ตังค์แล้วเอาให้ผู้จัดการธนาคารก่อนได้ไหม30,000เอาให้รปภค่าดูแลรถก่อนไหม20,000อะไรเงี้ย คือมันจะเป็นขบวนการ เลย
ณเวลานั้นเรารู้สึกหรือว่าพี่สาวเรารู้สึกเอะใจไหมคะทำไมพระรูปนี้ถึงจะต้องมา
พี่อะเอะใจตลอดแต่พี่สาวไม่เอะใจเลยคือพี่สาวเขาเป็นคนที่ศรัทธาเรื่องนี้มากก็ที่ว่าให้ยืมแรกๆก็คือเอาไปช่วยเผยแพร่พุทธศาสนาทำเป็นสถานีวิทยุพี่สาวก็เลยโอ้คือได้บุญนะคะนั่นแหละค่ะ
ครับก็วันนี้นะครับพาผู้เสียหายนะครับมาร้องเรียนนะครับ เนื่องจากทางพี่เนี่ยเขาขอความช่วยเหลือมาที่ผมนะครับทนายไพศาลแล้วก็พี่หมอปลานะครับ ว่ามีพระรูปหนึ่งนะครับ เป็นอดีตท่านเจ้าอาวาสนะครับ มายืมเงินเขาโดยมีการนำตู้เซฟนะครับ ตู้เซฟตู้เล็ก ตู้แรกเนี่ยนำตู้เล็กมาให้ก่อน และอ้างว่าด้านในเนี่ยมีเงินอยู่4 ล้านนำมาค้ำประกันนะครับ เพื่อกู้ยืมเงินของพี่เขาพี่เขาก็เชื่อว่าด้านในเนี่ย มีเงิน อยู่นะครับ ก็พระก็ยืมตังไปเรื่อยๆยืมตังไปเรื่อยๆนะครับ จนปัจจุบันเนี่ย2 ล้านนะครับ2 ล้านเนี่ย พระนำตู้เซฟมาอีกใบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะหวังขอกู้เงินเพิ่มนะ อ้างว่าตู้ใบนี้มีเงินอยู่ด้านในอีก15 ล้านนะครับ จนวันนี้ผู้เสียหายเนี่ยต้องการจะได้เงินคืนแล้วนะ ซึ่งจะขอเปิดเซฟนะครับซึ่ง ขอจะเปิดเซฟเนี่ยพระก็มีการบ่ายเบี่ยงมาโดยตลอดนะครับ ไม่อยากให้เปิดนะจนเมื่อคืนเนี่ยเขารู้สึกว่าทนไม่ไหวแล้วรอไม่ได้แล้วนะครับ ก็เลยผ่าเซฟเปิดออกมา ซึ่งสิ่งที่เจอก็คือเป็นกระดาษ A4 นะครับ2ปึ้ง แล้วก็ซองสีน้ำตาลแค่2ซองเท่านั้นเองนะครับ วันนี้ขอความช่วยเหลือมาผมก็เลยเนี่ยนำเรื่องร้องเรียนของเขาเนี่ยมามอบให้กับท่านอนุชานะให้ตรวจสอบพระรูปนี้นะครับนะโดยด่วนนะครับ เพราะว่าในเมื่อปี 54 ที่พูดมาเนี่ยเคยเป็นอดีตท่านเจ้าอาวาสแล้วก็เคยมี ข่าวเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองด้วยนะครับ